สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ตรงกับวันพุธที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะก็เช่นเดิมนะคะมาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะหลายๆท่านนะคะที่ได้ติดตามชมอาจารย์มาก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะก็ขอให้ติดตามกันแบบนี้ไปในทุกๆวันและอีกหลายๆท่านนะคะที่อาจจะได้เพิ่งมาเปิดคลิปนี้แล้วมาเจออาจารย์เป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากส่งกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามอาจารย์แบบนี้ไปในทุกๆวันนะคะตัวเลขที่อาจารย์บอกไปในแต่ละวันนะคะสามารถนำไปใช้ได้กับทุกรัฐนะคะและวันนี้ค่ะเป็นอีกวันหนึ่งที่หลายๆท่านนะคะตั้งหน้าตั้งตารอเอ๊ะจะออกอะไรดีอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็ขออนุญาตค่ะอวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้และทุกๆท่านที่ติดตามอาจารย์มาโดยตลอดนะคะขอให้ท่านมีแต่ ความเฮงความปังนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะคะแล้วก็รวยทรัพย์รวยสินรวยกัลยาณมิตรรวยโชคนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆในวันนี้นะคะแล้วก็ในทุกๆวันไปเลยค่ะ ถ้านับย้อนกลับไปสิบห้าวันที่ผ่านมานะคะ ในวันนั้นอาจารย์ได้บอกไว้แล้วว่าเออ ถ้าในในไลน์กลุ่มอาจารย์นะคะอาจารย์ก็จะบอกว่า อาจจะมาเบิ้ลนะคะแล้วก็มาเบิ้ลจริงๆด้วยนะคะก็อยากให้ทุกท่านเฮงๆแบบนี้บางท่านได้โชคใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะก็ทุกครั้งที่อาจารย์บอกไปต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะขึ้นอยู่กับตัวเราเราตั้งสติในการพินิจพิจารณาตัวเลขแล้วขอให้จับเลขไหนแล้วดังเลขนั้นแล้วปังเลขนั้นเลยนะคะวันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตเลยค่ะ เอ่อตัวเลขที่อาจารย์บอกไปชื่อรายการของอาจารย์ฮานอยพารวยไม่เพียงแต่นำตัวเลขของอาจารย์ไปเสี่ยงเฉพาะฮานอยนะคะท่านชอบรัฐไหนสามารถนำไปใช้ได้กับทุกรัฐวันนี้มีรัฐบาล ของไทยก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะช่วงเย็น เราชอบรัฐไหนจัดเลยค่ะตัวเลขที่อาจารย์บอกไปดาวเด่นประจำวันนะคะเราสามารถไปเสี่ยงโชคได้เลยใช้ได้ตลอดทั้งวันในตัวเลขของอาจารย์นะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะดาวเด่นประจำวันนี้ตัวแรกนะคะ ดาวเจ็ดค่ะดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะดาวเด่นตัวที่สองค่ะ ดาวห้าค่ะดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางนะคะ และยังได้วรโคตนวางอีกด้วยค่ะดาวเด่นตัวต่อไป ดาวสี่ค่ะ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์นะคะ และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือน ก็อยู่นวังลูกที่เก้ามีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวังและยังได้นวังบริสุทธิ์อีกด้วยนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไป ดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่สามมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปประจำวันนี้ค่ะ ดาวหกค่ะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวังลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวังนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ ดาวศูนย์ค่ะหรือดาวมฤตยูนะคะเกาะอยู่นวะ อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์ค่ะเกาะอยู่นวังลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวังนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ดาวเด่นประจำวัน ที่อาจารย์แจ้งไปนะคะ สามารถนำไปใช้ได้กับทุกรัฐเลยนะคะ และ ตัวเลขเหล่านี้มาจากไหนนะคะ ก็จากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะ ซึ่งเป็น ดีๆแบบเหล่านี้นะคะ มาเผยแพร่ให้ทุกท่านที่ได้รับชม ได้นำไปเฮงๆปังๆกัน อีกเช่นเดิมทุกๆวันทุกๆครั้งที่อาจารย์บอกนะคะ อาจารย์ก็จะนำเลขที่อาจารย์ชอบในจักรราศีมาให้ทุกท่านวิเคราะห์ตามอาจารย์นะคะ ตัวแรกค่ะ สี่ค่ะ เจ็ดค่ะ สามค่ะ ศูนย์ค่ะ สี่เจ็ดสามศูนย์ ท่านสามารถนำจับสามตัวสองตัวนะคะ แล้วแต่เราชอบเลย หรือบางท่านนะคะ ชอบตัวเลขในจักรราศีตัวไหนจับคู่ได้เลย เอาที่เราชอบ เอาที่เรารักนะคะ ก็อีกเช่นเดิมนะคะ อาจารย์ชอบ อาจารย์ขอให้แบบนี้ค่ะ อาจารย์ชอบสามศูนย์นะคะ ทุกท่านเออใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์ชอบสามศูนย์นะคะ หรือบางท่านอาจจะจับ สี่เจ็ดสาม ก็ได้นะคะ หรือ สามศูนย์ศูนย์สาม นะคะ หรือ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วแต่ท่านชอบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ท้ายคลิปอาจารย์ยังวิเคราะห์ตัวเลขเพิ่มเติมให้จับคู่สองจับคู่สามให้ เผื่อท่านชอบชุดไหนนำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ อย่างที่อาจารย์บอก ตัวเลขเหล่านี้ใช้ได้กับทุกรัฐเลยค่ะ รัฐบาลฮานอยลาวมาเลได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้ตลอดทั้งวัน อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจับเลขไหน ปังเลขนั้น ดังเลขนั้นนะคะ แล้วก็ มีโชคมีลาภก้อนโตกันเลยนะคะ ทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก ท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบให้นะคะ และสามารถติชมรายการของอาจารย์ได้ อาจารย์จะได้นำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปพัฒนานะคะให้ดีขึ้นเพื่อที่จะให้ท่านที่ได้รับชมอาจารย์ไม่เบื่ออาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ขอฝาก มาณที่นี้ด้วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะเฮงๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ